ตอนเช้าเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาไล่ที่รถตู้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นครับ
วันนี้ข่าวเช้าวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องคุยกันก็มีอยู่สามเรื่องหลักเรื่องแรกที่เราคงจะ
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่จะไม่พูดได้เลยก็คือเรื่องสงครามไทยกัมพูชานะเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเป็นศึกใหญ่มากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่า
อืม
อี พี เก่านะมัน ยืดเยื้อละถ้าผมดูนะเพราะว่าตอนนี้เปิดชายแดนรบเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกส่วนเลยตอนนี้เนี่ยล่าสุดทหารเรือก็เอาแล้ว เอาเรือเนี่ยไปถล่มเนี่ยกะซีโนตรงตราดเนี่ยที่เขาเรียกว่าบ้านสามหลังนะครับซึ่งเป็นที่ซ่องสุมอาวุธนะครับในการทำลายล้างเมืองไทยนะกองทัพเรือก็ส่งระเบิดเข้าไปถล่มละนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกเนี่ยเขาเรียกว่ารอบด้านประชิดชายแดนไทยแล้วนะ
ครับ อืม
ตั้งแต่ตะวันออกแถบชายทะเล
ครับ
จนไปถึงเขตอีสานบ้านเรานะปราสาทควายตาตมช่องอานม้านะอุบล นะภูมะเขือตอนนี้เนี่ยมารอบด้านเลยเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าเขมรเนี่ยเริ่มเอาเนี่ยกระสุนพิสัยไกล พี เอส ศูนย์สาม ซึ่งมีระยะยิงหนึ่งร้อยสามสิบกิโล ความหมายคืออะไรครับ ความหมายเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลถ้ายิงจากบ้านเขามาเนี่ยนะฮะ จะเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่ชายแดนแล้วนะฮะ จะเข้ามาถึงโคราชได้เลยนะครับท่านฟังไว้ให้ดีๆนะฮะนะฮะซึ่งผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลจากชายแดนเนี่ย ระเบิดถล่มมาถึงจังหวัดโคราชได้เลยนะฮะอีสานนะครับนะถ้ายิงมาจากทางไหนฮะ
ครับ
ถ้ายิงมาจากจังหวัดตราด ถึงชลบุรีเลยนะครับผมใกล้กรุงเทพเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชายแดนเขมรเราเนี่ยใกล้มากนะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกท่านก็เตรียมตัวนิดหนึ่งนะครับที่ใครอยู่ในวิสัยของพิกัดตรงนั้น ซึ่งข่าวล่าสุดข่าวกองไทยเนี่ยออกมาแล้วนะว่า เขมร เตรียมรถ ที่ขน พี เอส ศูนย์สาม ประชิดชายแดนไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาต้องทำเพราะอะไรเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าทางอากาศ เขาไม่สามารถสู้ไทยได้เลยไทยมี เอฟ สิบหก มีกิฟเพนไปหย่อนไข่หย่อนไข่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะแก้เผ็ดเมืองไทยได้คือ ต้องยิง พี เอส ศูนย์สาม เข้ามาในกรุงเทพเลยเพราะฉะนั้น ระมัดระวังให้ดีนะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นครั้งที่หนึ่งเราคิดว่าเราจะชนะแล้วเห็นไหมครับ ไทยยึกยักยึกยักออกไปถึงปอยเปตไม่ทำแล้วก็เจรจาสุดท้ายเขาก็ฉีกสัญญาเห็นไหมแล้วก็มีการรบครั้งที่สองครั้งที่สองเนี่ยมากกว่าครั้งที่หนึ่งอีกนะครับ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น ครั้งที่หนึ่งไม่มีการบุกจังหวัดตราดนะฮะ ตอนนั้นเรือรบเตรียมพร้อม
เออ
จังหวัดตราดไม่มีนะฮะ คราวนี้มีจังหวัดตราดแล้ว ซึ่งหมายถึงอะไร ซึ่งหมายถึงทางบกและทางทะเลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น สองอย่างนี้เขมรมีแค่สองอย่างทางอากาศเขาไม่มี นะครับ แต่ท่าน อย่าไว้วางใจนะครับ ผมบอกแล้วนะ กัมพูชาเนี่ยมีเงินสแกมเมอร์ทุนเทาเป็นแสนล้านบาท ผมบอกว่างบรัฐบาลไทยถ้าจะเอาชนะเขมรได้ ภายใน สิบห้า วันยิงถึงปอยเปต เขาจะต้องใช้เงิน หนึ่งแสนล้านบาทไทย ซึ่งไทยทำไม่ได้ไม่มีงบประมาณ
ครับ
แต่เขามีงบประมาณนะครับ
อืม
นะสแกมเมอร์มีเงินเป็นแสนล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเงินเก็บเก่าของนักการเมืองไทยที่เคยได้ยินมาจำได้ฮะทองแท่งมูลค่าไปเท่าไหร่ฮะห้าหมื่นล้านบาท เพราะฉะนั้น ท่านอย่าหลงประเด็นนะว่าเขมรไม่มีตังค์นะครับ ตอนนี้เขามีตังค์มากกว่าเราอีกนะฮะผมจะบอกให้ฟังนะฮะของเรา
ครับ
งบ สี่พัน บาทน้ำท่วมภาคใต้ ตอนนี้เงียบไปละบอกจะแจกตอนนี้เงียบไปละ เห็นไหม สี่พัน บาทจะไม่มีแจกเลยจะเอาอะไรตรงไหนนะฮะเพราะฉะนั้น นั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องไม่ประมาทนะครับ ใครที่ไม่ติดตามผมบอกเลยว่าเริ่มติดตามได้แล้วนะครับ เพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะครับ ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ยิงมาจากบุรีรัมย์ถึงโคราชเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล
อืม
นะฮะยิงมาจากจังหวัดตราดถึงจังหวัดชลบุรีได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านอย่าประมาทนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาลุกจังหวัดตราดได้ ยิงจากจังหวัดตราดเข้ามาเนี่ย ถึงไหนคุณนัท ถึงกรุงเทพเลยนะครับ ผมจะบอกให้ฟัง
โอ้โฮ ถ้างั้นต้องเอาให้จบแล้วครับ
เพราะฉะนั้น
งานนี้
เพราะฉะนั้นต้องจบให้ได้ ถ้าไม่จบยืดเยื้อ แต่ผมบอกเลยว่าจบยาก ตอนนี้จบยากแล้ว เพราะคุณเนี่ยไม่ทำทีแรกให้จบ พอครั้งที่สองเขารู้แล้วว่า ไทยไม่กล้าที่จะทำอะไรขนาดนั้น ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเขามีกำลังเงินมหาศาลที่อยู่ข้างหลังเขา เขารู้ละ เขาลองกำลังละ และอะไรที่สำคัญที่สุด คุณรัฐรู้ไหมครับ
ครับ
คุณให้เวลาเขาไปสั่งเครื่องบินที่เมืองจีน
อะไรครับ
รัสเซีย เพราะฉะนั้นจำไว้นะ
อืม
คุณให้เวลาเขาไปสั่ง คุณเข้าใจยัง นะอ่า เขมรอ่าเจรจา โอเคเซ็น เอ็ม โอ ยู หลังจากนั้นมากี่เดือนนะคุณนัทสี่เดือนใช่ไหม ยกหูเลยอ่าจีนขอเครื่องบินแปดร้อยลำ รัสเซียขอยี่สิบลำ โอนเงินวันนี้เลยโอนก่อนด้วย คุณไปให้เวลาเขาตั้งหลักได้ คุณเข้าใจยังนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่อันตรายกับบ้านเรานี่แหละความไม่ชัดเจน ความไม่เด็ดขาด ทำให้อาจจะแพ้ภายในอนาคตได้นะครับ
ครับ
ก็ฝากเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าใครไม่เคยติดตาม เอาแต่ทำหมากิน ผมเริ่มให้เปลี่ยนความคิดได้แล้วนะครับ
<chuckles> ผมเลย ผมเลยครับ
เริ่มได้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวไปติดตามครับ
เริ่มที่จะต้อง ถูกต้องฮะต้องเริ่มมองเริ่มดูละนะครับเริ่มสนใจละนะครับ
อืม ครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเรื่องที่สองนะครับ เฟดปรับดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ
ครับ
ตลาดดาวโจนส์ NASDAQ ก็เขียวขึ้นมาแต่ท่านสังเกตดีๆนะครับ NASDAQ เนี่ยเขียวเพิ่งเจ็ดสิบกว่าจุดเท่านั้นเองปกติเนี่ยลด ศูนย์จุดสองห้า เขียว สี่ร้อย ห้าร้อย ตอนนี้ไม่ใช่ละสังเกตดูดีๆนะครับนะมันเริ่มมันเริ่มอะไรฮะ
ครับ
เริ่มเป็นข่าวปกติกันไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วเพราะว่าการลดดอกเบี้ย
ครับ
เมื่อสองครั้งที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจอเมริกามันดีขึ้นเลยคุณเข้าใจยังฮะมันถึงเฉยๆละ เข้าใจไหมคุณนะ
ครับ
ลดสองครั้ง เป็นไงครับ Non-Farm คนว่างงานสูงเป็นประวัติการณ์ หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีอะไรดีขึ้นไหมฮะการลดดอกเบี้ยนั่นคือสัญญาณเตือนภัย ว่าอเมริกาจะเข้าสู่สบองสบู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข คิว อี คิว ที อะไรเนี่ยผมบอกให้ฟังนะครับ
ครับ
จะเป็นข่าวลวงให้กองทุนใหญ่ๆถล่มขายคุณอีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นข่าวเราฟังได้ฮะแต่เราต้องมองเชิงลึกนิดหนึ่งว่าในเชิงลึกของมันเนี่ย มันมีอะไรสอดรับกับเรื่องตรงนี้ไหมถูกไหมครับนะฮะคุณสังเกตดีๆนะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า NASDAQ บวกเจ็ดสิบจุดเมื่อก่อนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า ดีด สี่ร้อย เจ็ดร้อย จุดตอนนี้บวกเจ็ดสิบจุด เห็นไหมเพราะฉะนั้นไส้ในของมันคืออะไรไส้ในการลดดอกเบี้ยที่ผ่านมาสองครั้ง ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาโตเลย แต่กลับเกิดเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอีกไข่ร้อยลูกละร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมฮะน้ำปลาส่งจากเมืองไทยโดนภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
บาท นะสายข่าวอเมริกาผมบอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้อเมริกาแย่มาก มีการประท้วงกันทุกเมือง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขอะไรที่ออกมา เราจะต้องดู story ลึกๆข้างในไส้ในมันด้วยตอนนี้เราดูแค่แค่พื้นๆไม่ได้ดูที่ไส้ในมันด้วยแล้วเราจะได้ร้องว่าเออจริงว่ะ อย่าพึ่งไปดูที่ตัวเลขหลักเป็นหลักนะครับมันมีแหล่งอื่นอีกเยอะทีเดียวที่เราจะต้องกลับมานั่งพินิจพิจารณานะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่สามก็ คิว อี เนี่ยที่คุณนัทบอกเนี่ยนะ คิว อีคิว
ครับ
ที เนี่ยที่ผมบอกมันจะต้องมีเรื่องตรงนี้แล้วย้อนกลับมา เรื่องการลดดอกเบี้ยการตอบรับยังไงเศรษฐกิจอเมริกาจริงๆเป็นอย่างไร เห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกวันนี้การที่เราเล่นอยู่ธุรกรรมการเงิน ทุกประเทศทั่วโลกเอาอเมริกาเป็นตัวหลักเห็นไหมพอเป็นตัวหลักเสร็จปุ๊บ
ครับ
ความเป็นจริงไส้ในคืออะไรเนี่ยสายอเมริกาผมโทรบอกมาแล้ว มีการประท้วงทุกเมือง สองเงินเฟ้อสูงเห็นไหมการทำขึ้นภาษีทุกประเทศทุกประเทศส่งของอเมริกาขอแม่งถีบตัวแพงขึ้นหมดเลย
ครับ
เห็นไหมสต็อกที่สั่งก่อนล่วงหน้าภาษีหมดแล้ว เห็นไหมฮะ ท่านสังเกตดูดีๆนะฮะว่า ใกล้จะปีใหม่ท่านลองหลับตานะคุณนัทลองหลับตาดูว่า มันมีอะไรในตลาดโลกตอนเนี้ย รู้สึกสดใสอะไรบ้างหรือมันแลดูเหมือนมันเงียบเงียบเหงาเหงา สังเกตไหมคุณนัทในออนลงออนไลน์เนี่ยปกติสมัยก่อนเนี่ยคุณสังเกตดู
ครับ
จะมีถ่ายภาพปีที่แล้วแล้วเขาดาวยิงปุ๊บปุ๊บปะปุ๊บปะ ตอนนี้มีไหมฮะไม่ค่อยมีเลยสังเกตไหมเพราะอะไรครับ มีแต่เรื่องสงคราม อเมริกาจะบุกเวเนซุเอลาเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
แล้วล่าสุดก็ยึดยึดเรือน้ำมัน ของเวเนซุเอลา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีแต่เกมการเมืองกันทั้งนั้นเห็นไหมฮะ มันไม่มีความสดใสใกล้สิ้นปีเขาดาวอะไรเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับว่า อย่าให้รายใหญ่หลอกตาเราก็เหมือนกับทองอ่ะคุณนัทเห็นไหม ผมจะพูดยกตัวอย่างให้ฟังปีนี้จะแตะห้าพันเหรียญโอ้โห เฮ้ยเงินดอกเบี้ยลดเฮ้ยมันจะต้อง ดอกทองมันต้องวิ่งเว้ยเฮ้ยโอ้โหเอากันใหญ่เลยนะครับเอากันใหญ่เลย
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะพอดีมีคนขอเข้ามาดูนะฮะเป็นไลฟ์สดสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับครับยินดีนะครับยินดีเพจกวนอูยินดีนะครับ ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกค้าเนี่ยนะ เรียนสายคุณอะไรอยู่ครับผม คุณสิทธิชัยอยู่ที่ไหนครับคุณสิทธิชัยครับ
สงขลาครับ
อยู่สงขลายินดีนะครับเป็น เอฟ ซี ของเพจกวนอูเทรดเดอร์นะครับ โอเคยินดีนะครับผมนะครับอยู่จังหวัดสงขลาวันนี้มาไลฟ์สดกับเราเลยนะครับก็ได้ฟังดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ อา เดี๋ยวต้อง
ฮัลโหล
อะไรนะ
ได้ฟังเพจกวนอูไลฟ์สดตอนเช้าเป็นไงบ้าง พูดบอกท่านผู้ชมหน่อยฮะ
สนุกมากครับ
ครับพูดต่อเลยครับ
แบบไหนครับ
หมายถึงว่าสนุกมากได้ความรู้ตอนนี้ เอฟ ซี เนี่ยนะครับจากจังหวัดสงขลาเนี่ยตอนนี้เรามีทั่วทุกประเทศทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็มีทั่วโลกด้วยกับ เอฟ ซี เราที่อยู่ต่างประเทศ ขอความรู้สึกในใจหน่อยครับที่มาตามดูแล้วเนี่ยได้อะไรบ้างครับผมฮัลโหล
ครับ
ได้ความรู้ครับ
ครับผม
ได้ความสนุกสนานครับ
ครับ
โอเค
ได้ความรู้ได้ความสนุกสนานแล้วได้อะไรอีกครับผม นึกไม่ออกนะ โอเคครับ ก็ วันนี้อย่างนี้นะเดี๋ยวผมเนี่ยถือว่าเป็นท่านแรกที่ไลฟ์สดพร้อมผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมีของแถมให้เป็นผ้าพันคอสเวตเตอร์นะยังไงเดี๋ยวรบกวนเนี่ย
ครับ
ทางจังหวัดสงขลาคุณอะไรนะครับรบกวนอีกทีครับ ฮัลโหล กล้องหลุดไปแล้วไหมฮะฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับได้ยินครับ
ได้ยินเรียนสายคุณอะไรอยู่นะครับ
คุณ
อืม
สิทธิชัยครับ
สิทธิชัยวันนี้คุณสิทธิชัยเป็นผู้โชคดีนะเดี๋ยววันนี้ผมจะแจกผ้าพันคอกันหนาวให้หนึ่งผืนรบกวนคุณสิทธิชัยส่งชื่อที่อยู่ในการจัดส่งผมจัดส่งให้ฟรีเลยนะครับมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับนะโอเคนะครับวันนี้อย่าลืมส่งมาเลยนะฝากคุณนัทหลังบ้านด้วย
ได้ครับ ๆ ทักทักข้อความ
ฟรีครับจัดส่งฟรีหมดจัดส่งฟรีหมดนะ
ทักข้อความมาหน่อย <clears throat>
จัดส่งฟรีหมดไม่เสียตังอะไรเลยส่งมานะแล้วถ้าเกิดคุณสิทธิชัยอยากจะไลฟ์สดทุกเช้าเช้าเช้ากดไปเลยครับผมจะกดกดให้คุณสิทธิชัยเข้าห้องในการไลฟ์ด้วยนะครับโอเคนะ
ครับ
เดี๋ยวอย่าลืม เดี๋ยวอีกทีคุณสิทธิชัยส่งชื่อนามสกุลจริงที่อยู่นะครับจังหวัด
ครับ
ผมจะจัดส่งฟรีมูลค่าห้าร้อยบาทไปให้หนึ่งท่านโอเคครับเอาละเราจะเข้ากรรมการไลฟ์สดบรรยากาศอยู่นี่คือบรรยากาศจริงๆของเรานะครับคุณสิทธิชัยอยู่จังหวัดสงขลานะครับ ไลฟ์สดอยู่กับเราเลยขอบพระคุณมากที่ให้เกียรติโอเคผมจะพูดต่อเลยเรื่องที่สามเรื่องของ คิว อี คิว ที ที่ผมบอกแล้วว่า
ครับ
ตราบใด อเมริกาเป็นตัวหลัก ท่านอย่าพยายามไปหลงกลกับรายใหญ่ง่ายๆเพราะฉะนั้น สายข่าวอเมริกาผมเพิ่งคุยเมื่อเช้านี้เองว่าตอนนี้อเมริกาเศรษฐกิจแย่มาก
ครับ
ฟองสบู่จะแตกแล้ว ไข่ที่อเมริกาลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้ำปลาที่ส่งจากเมืองไทยไปขวดละห้าร้อยบาท ท่านคิดว่าจะไม่ไหวจะเคลียร์ไหม ร้านอาหารเมืองไทยนะครับที่เปิดร้านอาหารเมืองไทยที่อเมริกาปัจจุบันปิดกิจการไปแล้วอย่างน้อย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเตรียมบินกลับเมืองไทยกันแล้วเพราะสู้ไม่ไหว นะครับสู้กับค่าใช้จ่ายเงินเฟ้อไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเมืองของอเมริกานะครับมีการประท้วง โดนัลด์ทรัมป์กันแล้วนะครับประท้วงเรื่องค่าครองชีพแพงประท้วงการขึ้นภาษีประท้วงในเรื่องของการว่างงาน นะเห็นไหมฮะการจ้างงานตอนนี้ ว่างงานสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นท่านดูเอาละกันว่า เศรษฐกิจอเมริกาจะฟองสบู่แตกไหมแล้วเรื่อง คิว อี คิว ที เนี่ยมันจะช่วยอะไรได้ไหมเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูไส้ในของมันด้วย อย่าดูแค่ตัวเลขตัวเลขเนี่ยงบเขียนอะไรก็ได้ คุณนัทจำได้ไหมฮะ
ครับ
พูดเมืองไทยเราเป็นไงคุณนัทสตาร์คเป็นไง จำไว้นะฮะการเขียนตัวเลขสามารถเขียนสวยๆงามได้หมดครับผมนะฮะเพราะฉะนั้น
โอ้ แถบนอกเมือง ครับ
เราจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะฮะอย่าไปหลงกลกับตัวเลขใน paper หรือในกระดาษเราต้องดูไส้ในมันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้สามเรื่องนะครับผม เพราะฉะนั้น ย้อนกลับมาเรื่องแรกนะครับ ไทยรบกับเขมร เราเป็น คนที่รักชาติ รักศาสนาและรักพระมหากษัตริย์ของเราเราจะต้องช่วยกันนะครับส่วนท่านใดที่เป็นชาวต่างชาติต่างด้าว
ครับ
นะครับมาอยู่ที่เมืองไทย ก็ฝากหน่อยนะครับแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่กำเนิดอาชีพหรือรายได้สร้างครอบครัวให้ท่าน นะครับรักกันไว้ดีกว่าครับสงครามมันไม่มีช่วยอะไรครับมันทำให้เรามีแต่ชิบหายอย่างเดียวครับผมนะชีวิตมีแต่ชิบหายอย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกวันนี้ระเบิด เอฟ สิบหก กิฟเพนส่งยิงไปที่ประเทศกัมพูชาลูกละสิบล้านบาท ปืนใหญ่กระสุนที่ยิงออกไปชายแดนลูกละสองล้านบาท เอ็ม สิบหก ที่ยิงออกไปตัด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 ยิงครั้งละสี่แสนบาท ท่านไปนึกเอาแล้วกันว่า ท่านใช้เงินยังไงท่านใช้เงินคือสาดทิ้งออกไปสาดทิ้งออกไป เอาเงินมาเลี้ยงลูกหลานเราดีกว่าไหมครับเอาเงินตรงนี้นะครับ มาซื้อเครื่องมือไถนารถแทรกเตอร์บูริยะโคบูต้าแจกมันทั่วประเทศคนละคันเลยดีกว่าไหมครับ ก็ฝากด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราเองก็หลีกเลี่ยงลำบากเนื่องจากว่ามันเป็นกรณีพิพาท
ครับ
พื้นที่ชายแดนติดกันซึ่งมันทำมายาวนานมากแล้ว ไม่ยอมแก้ไขสักทีปราสาทเขาวิหารเป็นของกูหรือเป็นของมึงเดี๋ยวอีกสองปีก็เป็นของมึงเดี๋ยวอีกปีหน้าก็เป็นของกูนะเป็นกันไปเป็นกันมาแล้วก็ยิงกันไปยิงกันมา
ครับ
ไม่จบสักที นะ จะขึ้นศาลก็ขึ้นไปเลยขึ้นศาลโลกลุยไปเลย เอาหลักฐานของเรามาถ้าเราแน่จริงก็หลักฐานมามึงแน่จริงก็เอาหลักฐานมาแล้วมาวัดกันในที่ศาลโลกแล้วมันจะได้จบสักที เพราะอะไรครับ เพราะการที่ไม่มีคนที่สามมาตัดสินมันไม่มีทางหรอกครับผม มันไม่มีทางจบหรอกครับ ให้ไทยกับเขมรตัดสินใจทางเองไม่มีทางจบครับ มันต้องมีคนที่สามเป็นคนสรุปให้ว่าผิดหรือถูก มึงเป็นคนถูกอันนี้เป็นของเขา ถูกต้องไหมคุณสิทธิชัย ไม่มีคนตัดสินใจมันจะตัดสินใจกันได้ยังไงอ่ะมันก็มีอย่างเดียวตายกันไปข้างหนึ่ง ตายกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละ ถ้าไม่ตายกันไปข้างมันก็ลบกันอย่างเงี้ย แล้วประเทศมันจะชิบหายไหมล่ะครับ มันจะชิบหายกันนะชิบหายไปป่วงหมดแล้วครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมเองพูดเรื่องสงครามเยอะเพราะอะไรครับ
ครับ
บ้านของเราเราต้องรักษาไว้ อย่าให้ใครมาย่ำยีนะครับสู้สิริโสหัวใจ ทหารไทยตอนนี้ เสียชีวิตพลีชีพไปแปดนายแล้วครับ ผมขอสดุดีนะครับทหารทุกท่าน ผมก็เป็นทหารเก่าเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น ขอไว้อาลัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งทหารพลีชีพทั้งแปดท่าน สู่สวรรคาลัยขอให้ท่านพบแต่ความสุขสบายบนสวรรค์ ขอให้ฟ้าดินเป็นพยานสาธุสาธุสาธุ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครฟังแล้วขนลุกกดไลค์กดแชร์ครับผมนะเพราะเวลาผมพูดผมพูดมาจากใจ ชีวิตผมเป็นทหารมาก่อนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนสู้นะครับสู้แบบมีเหตุผล นะฮะถ้าสามารถเจรจาได้ก็ให้มันจบไปแต่ขอให้จบแบบจบให้ขาดเลยครับ ว่าไอ้นี่ของมึงไอ้นี่ของกู แล้วไม่ต้องมายุ่งกันอีก มันต้องจบอย่างนี้ แต่ถ้าภาษาตาควายไทยบอกของกูเขมรบอกของมึง เห็นไหมช่องอานม้า เขาบอกของเขาเราก็บอกของเรา ใครนะฮะเป็นผู้ตัดสินใจครับผู้ตัดสินใจคือใครครับคุณสิทธิชัยก็คือระเบิดนี่แหละไงฮะคือกระสุนที่สาดกันไปสาดกันมาเนี่ยนะครับเป็นผู้ตัดสินใจนะครับวันนี้ก็ออกนอกเรื่อง ในเรื่องของการเทรดนิดนึงนะครับผมแต่
ครับ
เชื่อว่าทุกคนอยากฟังผมนะฮะเรื่องมันเข้มข้น แต่ฟังแล้วบางทีอยากจะออกไปรบเองเลยคุณนัทเอ้ยนะถ้าอยู่ไม่เยอะซะก่อนเนี่ยอยากจะบินคิดเพศช่วยมารับกูที่บ้านหน่อยนะคุณสิทธิชัยช่วยมารับกูหน่อยตอนนี้มีแต่เครื่องบินของของใครฮะของลูกฮะแม่ลำเล็กๆเนี่ยนะฮะคุณสิทธิชัยเพราะฉะนั้น
ครับ
จะทำอย่างไรนะฮะ ที่เราจะช่วยเขาได้กับคนละไม้คนละมือ ว่าไงครับคุณสิทธิชัย
มาครับจริงครับผมฟังอยู่ครับ
โอเคครับผมจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะช่วยได้ตอนนี้คืออะไร ถ้าเขาเริ่มบริจาค น้ำมาม่าข้าวให้ทหาร
ครับ
หรือบริจาคเงิน อย่าปฏิเสธเลยครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับนะฮะคราวที่แล้วบริจาคน้ำท่วม เรียนคุณศรีชัยนะผมบริจาคไป ห้าพัน บาทช่วยน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคุณศรีชัยญาติผมอยู่ที่สงอยู่ที่หาดใหญ่ด้วยนะครับเป็น
ครับ
หัวหน้าพยาบาลนะครับก็ย้ายมาอยู่สงขลาเลยฮะเหมือนกันครับทรัพย์สินที่บ้านเสียหายหมดเอาออกไม่ได้สักบาทเดียวเลยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคใต้ผมก็ช่วยไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของสงครามชายแดน ถ้า ช่องทางเพจไหนมีของความช่วยเหลือจากเพจกูเทรดเดอร์ถ้าไม่มากเกินความสามารถผมยินดีครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับผมยินดีที่จะช่วยเต็มที่ เท่าที่ความสามารถผมจะมีและลูกเพจกวนอูเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันโอเคนะ แปดโมงห้าสิบสี่นาทีวกมาตลาดบ้านเรานิดนึงครับคุณสิทธิชัยมีเทรดหุ้นไหมครับ
ไม่ไม่มีครับ
โอเคศึก
ไม่เป็นครับ
โอเคศึกษาฟังเพจกวนอูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นนะเพราะฉะนั้นฟังไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเซ็ตตลาดล่างเราวันนี้หลังจากที่อเมริกามีการลดดอกเบี้ยเฟดมีการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สินทรัพย์เสี่ยงนะฮะ ก็จะกลับมาดาวโจนส์บวกสามร้อยกว่าจุด เนสแดกบวกสี่ เจ็ดสิบจุดเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดเซ็ตก็อาจจะ rebound เขียวให้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบ นะฮะตอนนี้เป็นจังหวะซื้อไม่ใช่จังหวะขายเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดและเดือนสิบสองเดือนนี้ นะครับกองทุนสถาบันฝรั่งเขาจะ take profit ขายเพื่อกลับไปเที่ยวคริสต์มาสแล้วปีใหม่ เพราะฉะนั้นจุดซื้อของเราผมบอกแล้ว หลังคริสต์มาสยี่สิบห้าธันวาคมเมื่อไหร่ เราจะเข้าไปซื้อหุ้น ตัวที่เราวางแนวรับหวานโคตรแสบตาไว้นะครับตอนนี้จะเป็นกลยุทธ์ที่ยังไม่เชียร์อะไรทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเราเห็นนะครับ
ครับ
ตลาดเมื่อวันศุกร์ปิดเขียวแต่ท่านดูตัวหุ้นดูสิครับ แดงพันกว่าตัวเขียวหกตัวเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่า ถ้าตลาดเซ็ตบ้านเราจะเป็นขาขึ้น มันต้องเขียวทั้งกระดานไม่ใช่เขียวอยู่สี่ตัว เพราะฉะนั้น อะไรล่ะครับ นักลงทุนรายใหญ่กำลังหลอกตาท่านอยู่ให้ท่านเข้าไปซื้อแล้วตกถล่มขายท่านจะติดดอยครับผมนะครับเพราะนั้นก็ฝากนักลงทุนและ เอฟ ซี ไว้ด้วยว่า อย่าไปหลงกลกับนักลงทุนรายใหญ่นะครับฝากตรงนี้ไว้ด้วยโอเคนะครับคุณนัทเหลือเวลากี่นาทีครับผม
ยังได้อยู่อีก ห้า นาทีครับพี่
โอเคขอสุดท้ายเนี่ยเป็นโฆษณาหน่อยตอนนี้เนี่ยคุณนัท อ่าบ้านภูวิลล่าเขาใหญ่ที่ผมบริหารอยู่เป็นเจ้าของอยู่นะครับ เรียนแนะนำนิดหนึ่งว่าตอนนี้อ่าเราจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่จากบ้าน บี บี เค เขาใหญ่ภูวิลล่า เป็นบ้านดิสนีย์ภูวิลล่าเขาใหญ่นะครับลองดูบ้านดูนะคุณสิทธิชัยถ้ามีโอกาสไปเที่ยวเขาใหญ่เรียนเชิญอากาศตอนนี้สิบห้าองศา หนาวเหน็บเย็นสบายดื่มเหล้าดื่มไวน์เรียบร้อยนะครับสบายมากมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวผมมีตังค์ผมไปเลยครับ
ยินดียินดีโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรียนเลยนะครับว่า บ้านดิสนีย์พูลวิลล่าเขาใหญ่ประกอบด้วยสามห้องนอนสามห้องน้ำมีห้องโถงใหญ่มีสระว่ายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นใครว่างเรียนเชิญนะครับบรรยากาศดีที่สุดตอนนี้นะครับห้องพักถ้าท่านจะจองวันไหนติดต่อหลังบ้านได้เลยนะครับผมเชื่อว่าท่านมาเที่ยวเขาใหญ่ตอนนี้ ท่านจะมีความสุขมาก อากาศโอโซนอันดับเจ็ดของโลก นะครับมีที่เที่ยวมากมายมีไร่สตรอเบอรี่มีวัดเขาถ้ำเพชร ถ้าใครเป็นสายมูไหว้พระใกล้จะสิ้นเดือนสิบหกแล้วขอพรลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่สองก็ไปขอพรได้เลยบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลให้ท่านก็ได้นะครับผมนะครับเรียนเชิญแนะนำนะครับไปตลาดเพราะฉะนั้นช่วงปลายก็จะมีโฆษณาสินค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากไว้อ้อมใจท่านนิดหนึ่งนะครับท่านใดไปเที่ยวเขาใหญ่นึกที่เที่ยวไม่ออกที่พักไม่ออก ดิสนีย์พูลวิลล่าเขาใหญ่ยินดีต้อนรับนะฮะทวนอีกครั้งนะฮะ ดิสนีย์พูลวิลล่าเขาใหญ่ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีคุณสิทธิชัยด้วยนะครับสวัสดีครับ คุณสิทธิชัยอย่าลืมส่งชื่อที่อยู่มานะครับจะส่งของรางวัลไปให้นะครับจัดส่งฟรีทุกอย่างไม่เสียเงินสักบาทนะครับพรุ่งนี้เจอกันออกพรุ่งนี้วันเสาร์ไปเจอกันวันจันทร์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยขอบคุณครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการด้วยครับสวัสดีครับ